สวัสดีครับผมผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทาง ชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแบบไลฟ์สดตอนเช้าๆแบบนี้นะครับวันนี้วันที่สิบพฤศจิกายนแล้วนะครับ อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะ ช่วงนี้งานผมค่อนข้างจะยุ่งนะครับเดี๋ยวมารีวิวกันเลยละกันนะครับ วันนี้มีเลขที่ เลขนอกกระแสครับแต่ว่า ผมตั้งชื่อให้ให้ดูน่าสนใจก็คือ สองศูนย์แปด แปดศูนย์สองผมตั้งชื่อว่าพลังแรงดึงดูดทำไมถึงเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับมาเดี๋ยวมาดู บทวิเคราะห์กันนะครับ กลุ่มนี้คือ กลุ่มของเลขคู่นะครับที่ศูนย์สองมาเจอกับศูนย์แปดนะ ทำไมถึงเป็นพลังแรงดึงดูด เส้นทางทั้งสองเส้นเนี่ยนะครับคือ แยกออกเป็นเลขเดียวก่อนศูนย์เนี่ยเราอยู่แล้วว่าเป็นอนันต์นะครับเป็นทุกอย่างที่ ที่สามารถเกิดได้ทุกทางนะครับถ้าเป็นทางบวกก็คือมันเป็นช่องทางที่ค่อนข้างจะกระจายได้เร็วที่สุด มันจะมีเลขที่คล้ายๆกันคือเลขเก้านะครับแต่ว่าศูนย์เนี่ยเยอะกว่าเก้าคือความที่จะไปอยู่ตรงไหนสอดแทรกอะไร อืมถ้าเทียบกับ เก้าที่เป็นเส้นทางหรือช่องทางที่ไปสู่เส้นทางเป็นทางออกนั้นๆนะ ศูนย์เนี่ยมันก็เหมือนกับข้างเป็นทั้งเส้นทางแล้วก็เป็นทางข้างทางเป็นทุกอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นจะไปทางไหนก็ได้ นะครับ ส่วนสองและแปดเนี่ยเขาเด่นเรื่องของ การเข้าถึง ผู้คน สองเนี่ยสามารถที่จะ เชื่อมโยงคนได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้หมายถึง เหมือนเลขสี่แบบวิ่งไปหาอะไรเงี้ยสองนี่เขาเป็นคนที่เข้าเข้าใจผู้คนส่วนแปดนี่เขาเป็นคนเปิดกว้างในเรื่องของ การเข้าหาผู้คนเหมือนกัน สอง สี่ แปดจะมีการเข้าถึงคน แตกต่างกันแต่ การที่เข้าถึงคนเหมือนเข้าถ้าเป็นแนวของความเข้าใจผู้คนนะสองก็จะเด่น ถ้าเป็นแนวที่ติดการติดต่อสื่อสารนะสี่จะเด่นส่วนถ้าเป็นแนวที่ หมายถึงว่าควบคุมดูแลหรือ การที่ ลงเหมือนพวกสสลงพื้นที่การเข้าทำให้คนอื่นเห็นว่าตัวตัวเขาเองเนี่ย เป็นคนกว้างขวางหรือเป็นคนที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนเนี่ยก็จะเป็นเลขแปด นะครับมันจะต่างกันแล้วทีนี้มันมีสองกับแปด อยู่ด้วยกัน เลขหนึ่งที่มีกลุ่มหนึ่งที่คล้ายๆกันก็สอง แปด เก้าอันนั้นก็คือเข้าเข้าถึงบุคคลดีแต่ว่ามันเก้าเนี่ยไปติดกับแปดแต่เนี่ยศูนย์มันอยู่ตรงกลางเลยเพราะฉะนั้นแนวทางที่คนคนนี้ จะสามารถเข้าถึงคนเนี่ย มันจึงเปิดกว้างมากๆมันทั้งเข้าได้นะครับมันทั้งเข้าได้แบบ ตัวคนเนี่ยเข้าหากับเข้าเข้าถึงแนวคิดของแต่ละคนได้อันนี้มองในเชิงบวกก่อนนะครับ มองในเชิงบวกก่อนผมถึงตั้งว่ามันเป็นพลังแรงดึงดูด ดึงดูดคนอื่นได้ดี ผมเชื่อว่าคนขอก็ต้องมีงงๆแหละว่าเอ๊ะทำไมมันมีเลขนี้ เลขที่ไม่ใช่เลขมงคล สำหรับผมตอนนี้เลขมงคลคือเลขตลาดนะครับเพราะผมมองว่ามงคลมันอยู่ที่คนมันอยู่ที่เลข <laughs> นะต่อให้คุณใช้เลขที่มันที่คนอื่นมองว่ามงคลแต่คุณเป็นคนไม่ดีนั้นก็ ไม่ได้ส่งผลอะไรเลขไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนดีแต่ว่าเลขบอกแนวทางว่าเออถ้าเป็นคนดีจะไปทางไหนคนไม่ดีจะไปทางไหนในเลขเดียวนั่นแหละนะครับ อ่ะโอเคมาแบ่งเป็นเรื่องๆจะได้มองเห็นภาพชัดๆนะบุคลิกภายนอกคนเนี้ยถ้าเกิดอยู่แถวหน้าๆอย่างเช่นเป็นสามตัวหน้ายกเว้นศูนย์นะอย่างศูนย์แปดศูนย์สองเงี้ย ถ้าหรือจะเป็นแบบศูนย์แปดสองศูนย์แปดเงี้ยหรือศูนย์หกสองศูนย์แปดอะไรคือถ้าอยู่แถวหน้าๆนะครับ จะมีลักษณะของคนที่ ค่อนข้างจะ มีบุคลิกดึงดูดผู้คนแต่งตัวดีครับแต่งตัว ได้แบบว่า น่าสนใจ น่าหลงไหลเลยล่ะ เป็นคนแต่งตัวแบบหวือหวาอยู่พอสมควรนะครับก็ค่อนข้างจะอลังการแต่ว่าบุคลิกจะไม่ค่อย จะไม่ค่อยเป็นคนที่พูดจาอะไร โผงผางเท่าไหร่นักแต่เป็นคนที่เหมือน จะบอกว่าสองบุคลิกก็ก็ได้แต่ว่ามันเป็นสองบุคลิกที่แบบว่าถ้าเขาอยากจะเปิดตัวทุกคนจะต้องได้เห็นแต่ถ้าเขาไม่เปิดตัวหรือไม่ได้สนใจอะไร ก็ อาจจะหายไปเลยก็ได้ <laughs> อาจจะแบบไม่เจอตัวก็ได้นะครับมันจะเป็นคนประมาณ มีโลกส่วนตัวสูงที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ไม่ชอบไปอยู่ที่ไหนแต่ถ้าอยากจะอยู่ที่ไหนเขาจะ เขาจะสามารถไปได้นะครับมันจะเป็นง่ายง่ายแบบนั้น นะครับ อ้าว <laughs> มัวเสียงใครนะครับ ครูมาเอาของ นะ อ่ะ เรื่องต่อไปก็คือ อ่าวิธีการทำงานนะครับวิธีการทำงานของคนเลขนี้จะเป็นลักษณะของ วิธีการทำงานของคนเลขนี้จะเป็นลักษณะของ ทำอะไรเร็วแต่ว่ามีรูปแบบที่ชัดเจน การทำอะไรเร็วแล้วก็มีรูปแบบที่ชัดเจนมันเอ้ยมันจะเป็นลักษณะที่แบบว่า ถ้าถ้าเขาได้ลงมือทำเขาจะทำเยอะๆแต่ว่าวิธีการทำของเขาอ่ะมันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรมันค่อนข้างจะมี รูปแบบที่คนอื่นเข้าถึงได้ มันไม่ใช่แค่แบบว่าทำแล้วปล่อยผ่านเขาไม่ได้ทำงานปล่อยผ่านนะเขาเป็นคนที่มีความสามารถในตัวเองค่อนข้างสูง นะครับมีความสามารถในตัวเองค่อนข้างสูงนะ ผมเมื่อกี้เสียงเด็กใช่ไหม <laughs> ผมก็ตกใจเสียงอะไร ว่าเด็กไม่มาโรงเรียน <laughs> ธรรมดาตอนเช้าๆฝั่งนี้จะไม่มีโรงเรียนไงครับไม่ไม่มีนักเรียนไม่ใช่โรงเรียนไม่มีนักเรียนมา แต่น่าจะเป็นลูกของคุณครูเนาะ อ่ะ <coughs> ก็จะเป็นลักษณะที่ ทำแล้ว เอ้ยที่รับงานแล้วจะทำได้แบบว่าเต็มที่มากๆอันนี้มองในมุมบวกก่อนนะแต่ถ้ามองในมุมลบคือคนคนนี้จะเลือกแล้วนะว่าจะทำงานอะไร ถามว่าช่างเลือกไหม คือเลือกว่า งานนั้นอ่ะมันเขาอ่ะ อยากจะทำไหม อืมมันมาจากศูนย์สองนะไม่ได้มาจากศูนย์แปด ศูนย์แปดนี่ทำได้ทุกงานแล้วแต่ว่าเขาจะเลือกหน่อยคือถ้าสลับกันอย่างเช่นแปดศูนย์สองเนี่ย โอเควิธีการทำงานมันจะต่างจากสองศูนย์แปดนิดนึงสองศูนย์แปดเนี่ยเอาทุกงานแต่ว่างานมันออกมาต้องเข้าถึงคนให้ได้ แต่ถ้าแปดศูนย์สองเนี่ย งานมันต้องแบบละเอียดหน่อยแนวทางจะแบบเข้าถึงคนที่เขามองเป้าหมายอยู่ แต่ว่าเป้าหมายนั้นพอเห็นสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันจะกระจายออกเออมันจะทำให้แบบเฮ้ย ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างว้าวอยู่พอสมควรนะครับว้าวว้าวเนี่ยนี่มีคือ งานเขาดูอลังการนิดนึงนะ คือศูนย์แปดเนี่ยเขาเด่นเรื่องของการจับงานใหญ่ไงการจับงานใหญ่การจับ ธุรกิจที่ ออกจะเป็นแนวแบบเวอร์วังอลังการนะครับส่วนศูนย์หลองสองเนี่ยเขาเด่นเรื่องของเอ่อ งานที่มันทำให้คนอื่นเห็นได้อย่างชัดเจน หรือเข้าใจใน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 คนที่จะเห็นได้ซึ่ง อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับ การนำเสนอก็ได้นะครับไอ้ศูนย์แปดเนี่ยมันได้ทุกทางอยู่แล้วส่วนศูนย์สองมาถึงมาถึงงานที่เข้าถึงผู้คนได้ดี อย่างเงี้ยก็ทำได้ยิ่งเป็นธุรกิจที่มันเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกของที่คนใช้อยู่เป็นประจำ แบบนี้ผมก็ว่าโอเคนะครับมันสามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาได้ดี นะครับหรืออีกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นลักษณะของ ธุรกิจเกี่ยวกับการพนันขันต่ออะไรพวกนี้คือถ้าถ้าประเทศไทยมันจะไม่ถูกกฎหมายนะแต่ถ้าเป็นต่างประเทศก็จะ ก็จะแบบเออ เลขเนี่ยมันก็จะดูแบบสอดคล้องกับสิ่งที่มันเป็นอยู่นี่คือยังมองด้านนี้ก็ได้นะครับอะไรที่มันคนเยอะๆนะครับหรือจะเป็นเรื่องหุ้นก็ได้แต่ส่วนใหญ่ละคนเห็นเลขศูนย์แล้วก็ไม่เอาอยู่แล้ว <laughs> ในเรื่องหุ้นนะครับแต่มันมันก็สะท้อนได้เหมือนกันนะวิธีการทำงาน ส่วนอันต่อไปวิธีการตัดสินใจนะครับ เขาเป็นคนที่ ถ้าเป็นแปดศูนย์สองเนี่ยเขาจะคิดถึงภาพภาพก่อนว่า ถ้าผมคิดถ้าผมคิดหรือฉันคิดแบบนี้แล้วเนี่ยคนอื่นจะเข้าใจไหม อ่าคนอื่นจะเข้าใจไหมแต่ถ้าเป็นสองศูนย์แปดเนี่ย เขาจะมีแนวคิดที่แบบว่า คิดมาก่อนเลย ส่วนวิธีจะเอาไปใช้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้คนอื่นเข้าใจได้เอง นึกนึกภาพออกใช่ไหมเออมันจะสลับกันนิดหน่อยนะเพราะว่ามันแปดกับสองท้ายมันจะต่างกันตรงตรงแนวทางในแนวมุมมองแต่ถ้าถามว่าไอเดียคนไหนมันดู มันดูหัวเร็วมันดูคิดเร็วกว่านะสองศูนย์แปดนะครับแต่ถ้าเป็นคนไหนที่มันแนวคิดมันดูน่าสนใจมากกว่าเนี่ยผมว่าเป็นแปดศูนย์สองนะจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าข้อด้อย ของการคิดแบบนี้ก็คือ ที่มันมีศูนย์ดูด้วยเนี่ยก็คือ เมื่อไหร่ที่เขาไม่อยากคิดเขาจะไม่คิดอะไรเลย เขาจะไม่สนใจใครเลยนะเออมันจะเป็นแบบนี้หรือถ้าเขาสนใจเขาจะสนใจจนเกินไปอ่ะมันจะ limit มันจะแบบ มันจะแบบไม่พอดีไม่มีตรงกลางอ่ะมันจะแบบหลุดๆหน่อยถ้าแบบสนใจมากโอ้โห อะไรกันนักกันหนาอะไรเงี้ยมันถึงว่า เหมือนกับคนที่สนใจจะอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งก็จะอ่านนั่งวนอ่านเจ็ดแปดรอบอ่ะ นึกออกใช่ไหม <laughs> มันจะแบบว่าเป็นคนชอบในสิ่งที่ ที่ที่ทำอยู่มากๆคิดวนอยู่นั่นนะนะครับนี่นี่คือถ้าถ้าใส่ใจนะแต่ถ้าไม่ใส่ใจเลยก็คือ ไม่แตะต้องไม่สนไม่รู้ไม่อะไรเลยสักอย่างนะครับ อ่ะเรื่องต่อไปเรื่องของความรักนะ อืมแรงดึงดูดสูงนะ ปัญหามันอาจจะเกิดจากการที่เราเป็นคนมีเสน่ห์ไกลๆด้วยเนาะ ถ้าเป็นเสน่ห์แบบนี้มันต้องระวังใช่ไหมอืมต้นเสน่ห์นี้ต้องระวัง แต่แน่นอนครับผมบอกไว้ทุกคลิปว่าถ้าเจ้าชะตาคิดพูดทำดีนะ ไม่คิดออกนอก ลู่นอกทางนอกศีลธรรมอ่ะ มันก็เป็นแรงดึงดูดที่โอเคถูกป่ะแต่ถ้าเรา แต่ถ้าเราไม่คิดอย่างนั้นอ่ะ เราไปคิดในเชิงลบอ่ะเออเฮ้ยครูบอกว่า ครูเอกรีวิวบอกว่าโหมันดึงดูดลองเลยดีกว่าอะไรเงี้ยคือมันมีถ้ามันมีกิเลสอยู่ในในเลขที่มันเด่นเรื่องของกิเลสด้วยแล้ว มันจะหนักไง นึกออกใช่ไหมครับมันจะหนักพอสมควร นะครับก็ชั่งใจเอานะมันดึงดูดเยอะนะพลังทางเพศก็สูงนะเออมีทั้ง เย้ายวนมีทั้งเข้าหาเข้าถึงอะไรเงี้ยเพียบนะครับเลขนี้เสน่ห์แรงพอสมควรนะครับ ก็ระวังนิดนึงเนาะอย่าหลงไปกับสิ่งเหล่านี้ จะดีมากสุดท้ายเรื่องของการเงิน หาเงินเก่งมากครับ ช่องนี้เป็น ร้อยเป็นล้านช่องก็สามารถหาได้ ถ้าคล้ายๆเลขคู่ก็พวกสองหก สองแปดอะไรพวกนี้ก็คือปกติมันก็อยู่นะนี่มันมีศูนย์เข้ามาตรงกลางมาแทรกทำให้ไอ้ความที่เขาอยากจะหาเนี่ยมัน เยอะแยะมากมายเลยไปหมดเลย นึกออกใช่ไหมเออมันก็แบบอู้กระจายกว้างไปเลย แต่ วิธีการใช้จ่ายก็พอสมควรเหมือนกันนะครับ หาได้ร้อยก็อาจจะใช้ร้อยสิบก็ได้ <laughs> แต่ถ้าดูแลดีหน่อยก็อาจจะใช้แปดสิบ มันก็ยังเยอะอยู่ดีนึกออกใช่ไหม เออนั่นก็ต้อง ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการเก็บเงินนะผมว่าก็โอเค แต่ถ้าซีเรียสก็ ไม่ผ่าน <laughs> นะครับอ่ะโอเค น่าจะเป็น ภาพรวมที่ทำให้เข้าใจอยู่พอสมควรนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมต้องไปทำงานอีกต่อแล้ว <laughs> และอย่างสมาธิไม่ค่อยดีด้วยเพราะตอนนี้ เหมือนจะมีเด็กจะเดินมาเล่นเพราะว่าห้องผมมันเป็นห้องห้องทำงานที่มันมี มันมีอุปกรณ์เยอะไง นะลูกครูนะ <laughs> ต้องขออภัยนะครับในชั้นเรียนแล้วก็ทางในรู้ว่าวันนี้อาจจะแบบตะกิกตะกักนิดนึงเออมันมีคนทำให้เสียสมาธินะอ่ะโอเค แต่ก็เตรียมเรื่องมาก็พูดทุกทุกครบทุกเรื่องนะที่คุยนะครับอ๋อแล้วก็เย็นนี้นะครับ ถึงเลขชั้นเรียนนะชั้นเรียนถึงเลขห้าเริ่มเริ่มเลขห้าแล้ว ห้าสิบ ห้าสิบห้าใช่ไหมเออวันนี้จะพูดห้าสิบห้าไปยาวถึงเก้าสิบเก้าเลยนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามมีแต่เลขน่าสนใจนะวันนี้ หนึ่งทุ่มเจอกันนะครับสำหรับชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับส่วนทางช่อง YouTube พรุ่งนี้เจอกันครับตอนเช้าได้ตอนเย็นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ